Mercedes-Benz GLA200 AMG Dynamic รุ่น facelift มีอะไรอัปเดตใหม่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้บาสพาไปชมครับ
ดีไซน์ภายนอกตกแต่งแบบ AMG Body Styling ดีไซน์ใหม่ พร้อมกระจังหน้าแบบ Diamond Radiator Grille ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบ LED High Performance พร้อมระบบ Adaptive High Beam ล้อดีไซน์สปอร์ต AMG 5 ก้านคู่ขนาด 19 นิ้ว และตัวรถในรุ่น facelift ยังถูกเซ็ตให้ดูต่ำลงกว่ารุ่นเดิม 15 มิลลิเมตรทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น ดีไซน์ภายในพวงมาลัยแบบ AMG ดีไซน์ใหม่ ระบบหน้าจอ MBUX 7 ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แดชบอร์ดด้านหน้าผู้โดยสารตกแต่งแบบ Star Pattern ที่สามารถเรืองแสงตามไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารได้ หลังคาที่มาพร้อมกับระบบ Panoramic Glass Sunroof และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง
หากลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับนะครับ สามารถติดต่อดาร์ทได้ที่ a t a Auto House โชว์รูมดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดบนถนนราชพฤกษ์นะครับ แล้วพบกันนะครับ